มาเรื่องของการดื่มเหมือนกันครับยังเป็นเรื่องที่มาเตือนอย่างต่อเนื่องครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีครับเหตุเกิดเป็นเหตุระทึกที่บอกว่าวืบตุบเลยทีเดียวเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเมาเขาให้ข้อมูลว่าเมาเล็กน้อยกรึมๆนะครับ
อืม หือ ค่ะ เมา เมาเล็กน้อยกึ่มๆ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเสียหลักตกลงไปในบ่อไฟฟ้าใต้ดิน
อืม อืม
บ่อไฟฟ้าก็คือว่าด้านบนเนี่ยมันก็จะมี ที่ทำงานอยู่ไฟฟ้าที่อยู่บนดิน
อืม อืม
เราจะเอามาไว้ใต้ดิน
ด้านล่างเขาก็เลยขุดดินเข้าลงไป
เขาก็เลยขุดบ่อแล้วบ่อเนี่ยลึกลงไป8 เมตรครับ
โอ้โฮ8 เมตรนี่ตึกกี่ชั้นน่ะ
โอ้โห
3-4ชั้นได้ไหม
4ได้นะ4ได้ชั้น 4ชั้นได้
อ๋อ
แล้วเขาก็ตกตุ๊บลงไปโชคดี
ค่ะ
ไซต์งานเปิดทำการพอดีครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาทำงานพอดีมีคนช่วยได้ครับไปชมคลิปภาพเหตุการณ์กันครับ
เออ
เอาแล้วเขาไม่ได้กั้นไว้เหรอ
ผมก็จำไม่ได้ครับคุณพี่ว่า กั้นหรือไม่กั้นแต่ก็นั่นแหละพี่รถผมลงไปแล้ว
เอาเหรอ ดื่มไหม
อะไรนะครับ
ดื่มมาไหมดื่มมาไหม
ดื่มครับดื่ม
ดื่มมา
ผมไม่โกหก
กำลังจะไปไหนพี่
กลับบ้านครับพี่ถ้าเลยไอ้หลุมนี่ไปได้ผมถึงบ้านแล้ว
อ๋อซอย ที่จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเหรอซอยข้างวัดเหรอเจ็บตรงไหนไหม
ใช่
แขน
แล้วก็รถก็จมน้ำแล้วตัวผมเองก็จมน้ำด้วยฮะ แต่ว่านั่นแหละก็คือ พี่ๆเสื้อเขียวเขาช่วยไว้ฮะ
ช่วยกัน อ๋อตัวพี่ก็ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
ก็ลงหลุมนี่เลยพี่
ลงหลุมไปเลย
นี่ดิฉัน
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
นี่ ไม่รู้แต่ดิฉันกำลังเพ่งอะไรรู้ไหมว่าที่คอเขาเนี่ยเขาแขวนอะไรอยู่ เพราะว่า
ช่างภาพเนี่ยต้องโดนหักคะแนนนะครับเนี่ย
ไม่ได้เห็นซะหน่อยเลย ตึก4ชั้นใช่ไหมถ้า8 เมตรอะ
ครับผม
ตกลงไปพร้อมรถจักรยานยนต์น่ะแต่ว่าสามารถขึ้นมาแล้วแบบเหมือนแทบจะไม่เป็นอะไรเลยอะยังคุยยืนคุยสัมภาษณ์ได้อยู่อะ
จมน้ำด้วย
เออ
แล้วเจ็บตรงไหน ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
นิดนึงตรงเนี้ยถ้าแพนลงไปนิดนึงเราพอจะเดาซุ้มเดาอะไรได้นะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
อืมอืม <chuckles> เออ
แล้วผู้ประสบเหตุเนี่ยครับอายุ 33 ปีครับโอ้โหคุณดู
อุ๊ย อุ๊ยมันลึกมากเลยและที่สำคัญพอมันมีน้ำเนี่ยมันยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยอะมัน
อันนั้นหมวกกันน็อกไหมครับหมวกกันน็อกลอยอยู่นะครับ
เออ โอ้
มีน้ำบ่อลึก
8 เมตร
8 เมตรรอดครับ
อืม
ชื่อของเขาคือ สุปวีครับอายุ33 ปีหลวงพ่อไม่รู้แต่รู้ชื่อผู้ที่ประสบภัยเนี่ยนะครับประสบเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลงมาสะพานพระราม
ค่ะ อืม
4ใครอยู่แถวปากเกร็ดจะทราบนะครับพอลงมาปุ๊บจะเลี้ยวขวาเข้า5แยกปากเกร็ด
อืม
เพื่อกลับบ้านบ้านเขาเนี่ยอยู่ซอยต้นสนเกิดเสียหลักครับ
อืม อื้อฮือ
เขาใช้คำว่าหลุดลงไปในหลุม เพราะว่าขับมาแล้วพลุบลงไปในหลุม
โอ้โฮ วุบลงไปเลยอะ
และตอนที่ตกลงไป
ค่ะ
แวบแรกที่เขาคิดมาคือไม่รอด
เออ
พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุมครับมีคนเข้ามาช่วยได้พอดีเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่โทษใครเขาบอก
อืม คือตอนแรกอะ ไม่โทษใครเพราะว่าเขาจะโทษใครโทษตัวเองใช่ไหม
เพราะโทษตัวเองว่าตัวเองไม่ประมาท
ขออภัยที่ขัดเพราะว่าตอนแรกอะที่เห็นแต่บ่อเปล่าๆอะก็รู้สึกว่าลึกแล้วแต่พอช่วงจังหวะที่คนโรยตัวลงไปอะ
ที่เห็นน้ำ
ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหคนตัวเล็กแค่นี้เลย
ใช่ครับ
มันลึกมากจริงๆ
มันลึกมากเพราะว่าเขาบอกว่าดื่มมานิดหน่อยนิดหน่อยดื่มมานิดหน่อยอ่ะถึงพี่จะไม่โทษใครแต่ผมอยากจะบอกคุณพี่ว่าคุณพี่ใช้เป็นหนึ่งชีวิตแล้วนะครับ อย่าเมาอีกนะครับถ้าเมาแล้วเนี่ยอย่าขับเนาะ
จริง
เพราะว่ามันเสี้ยววินาทีจริงๆครับเพราะว่าจากพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยที่พี่บอกว่าไม่โทษใครอันนี้ผมก็โอเคชื่นชมพี่เพราะว่าเขามีกรวยมีไฟทุกอย่างครบเลยแล้วพี่ก็ยังลงไปอ่ะ
นี่ไง ว่าจะถามอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าเขาไม่มีอะไรกั้นหรือเปล่าถึงไม่รู้ว่าตรงข้างหน้ามันจะเป็นบ่อ
มีครับมีเขาชี้แจงมาแล้วว่ามีแต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่เพื่อจะช่วยเพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นครับว่ามีรถคันใหญ่ๆอยู่ข้างๆเนี่ยเพราะเป็นรถที่จะใช้สลิงเนี่ย
คือมีทุกอย่างแล้ว เพื่อที่จะช่วยเนาะ โอ้โห
เอารถจักรยานยนต์ที่ตกลงไปเนี่ยขึ้นมาเนี่ยรถคันนี้ไม่ใช่ว่าอ้าวรถก็มีเขาเคลียร์พื้นที่เคลียร์กรวยออกเพื่อที่ให้รถเข้ามาและรถคันนี้ก็ใช้สลิงเนี่ยโรยลงไปเพื่อดึงรถจักรยานยนต์ที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยขึ้นมาครับ นี่คุณลึกเพียงพอ เอาจริงพี่
เนี่ยดูดิ
ลึกขนาดนี้
คนลงไปช่วยก็ต้องทั้งปีนทั้งอะไรลงไปเนี่ย
เนาะ ครับผม เจ้าหน้าที่ควบคุมงานครับก็บอกว่าเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ รถซากรถขึ้นมาเรียบร้อยคนก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่คุณนภัสกรบอกว่าตอนที่เราเห็นภาพแรกๆที่
ขึ้นมาเรียบร้อย
ซูมเข้ามาใกล้ๆโคลสอัพเข้ามาเนี่ยมันเหมือนนิดหน่อย
มันนิดเดียว
แต่พอวินาทีการช่วยเหลือมันลึกแล้วมันดูรอดยากอะครับต้
มันดูพอไปเทียบสเกลอะเนาะ
องบอกว่าเคราะห์ดีจริงๆครับไปทำบุญเพิ่มนะครับคุณพี่จ๋า
ค่ะก็โอ้โหก็ตอนนั้นมันก็อาจจะมืดๆแล้วอะเนาะแล้วบวกกับกึ่มๆมาด้วยเลยไม่ทันระวังเพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและเราย้ำเสมอว่าเมาไม่ขับเมาไม่ขี่เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางแล้วอันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะแต่ว่าคุณก็เสียเวลาเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะที่เขาต้องมาให้ความช่วยเหลือหรือแบบพนักงานต้องหยุดงานของเขาเพื่อมาช่วยคุณนะคะ
ครับ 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 ครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ